อู้ตัวใหญ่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 
ตัวใหญ่ตัวใหญ่อีกแล้วตัวใหญ่อีกแล้ว เอามามาลูกมา มาลูกมาเออโอ้ย ปาดปาเตียว่าตึงมือตึงมือ
อืดปลาไหม
ตึงมือตึงมือโอ้ยตึงอีหลี
อีหลี
รุ่นจ้ารุ่น โอ้ โห
ตึงมือตัวนี้ตึงมือ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อค่ะที่เข้ามารับชมช่องสาวนางพาลุยจ้า วันนี้พ้อกันในบรรยากาศน้ำตะโค้งจ้าพี่น้อง บ่ได้ไปมุ่นเด้อค่ะมื้อนี้มามาตะโค้งไก่บ้านจ้า น้ำลดลงอยู่จ้าพี่น้องน้ำไหลบ่แห้งคือเมื่อวาน มาลุ้นนำกันจ้ามื้อนี้ให้สิหมานปลาบ่เนาะ เลยจ้า แดดกำลังสิออก แดดเริ่มมีแล้ว มาหอด บ่าวเตี้ยกำลังเตรียมเบ็ด นี่แหละสถานที่
สิบ่ฮ้อนปานใดแล้วว่ามื้อนี้บ่เอาปานใดแล้วว่าเฮ้ย
แม่นมื้อนี้บ่ค่อยฮ้อน มื้อนี้อากาศเย็นกว่าเมื่อวานอยู่ นี่แหละหม้องอยู่พี่น้องอยู่จั่งซี้แหละนี่
เมื่อวานเอาแฮง
เล่นก็แห้งแน่แล้วล่ะเมื่อวานมันยังมันอันนี้อยู่เปียกอยู่ มาลุ้นมาชมนำกันจ้า เบ็ดขั้นแรกของเขาก็ลงไปแล้วเรียบร้อยแล้ว ปัดเงียอีก
มาแล
มาตัว้แรกแหกหมานมาแล
ว <laughs> ขาหน่อย
้ว <laughs>
มาก่อนหมู่เลยตื่นก่อนหมู่
อืม หน่อยก็เอา ตัวแรกแหกหมานของเฮาจ้าปลาเก่ง
นอนตื่นก่อนหมู่มากินก่อนหมู่
<laughs>
โอ้ยตัวน้อย
อึบ มา
ปลาน้อยปลาน้อยปลาน้อย
ใส่เก่าใส่เดิม ตัวที่สอง
ว่าง ว่างคำเข่ามากิน ว่าอันปลากินเบ็ดเด็
<laughs> กำลังกินข้าว <laughs> กำลังกินข้าวปลากินเบ็ด
ว่างคำเข่าเด้อ
วางคำเข่าเด้ มาพี่น้องกินข้าวเด้อบัดนี้ ห่อข้าวเหนียวมา กับป่นแมงดา สมผัก สมผักกาดกับทอดปลา มาจ้ะ
เออไงขึ้นมาเนี่ย
อึบมาอีกแล้วอ้าวใหญ่ขึ้นมาอีก
เขาว่าท่านอิ่มเลย
<laughs> มาเรื่อยๆจ้ะ อืม ตัวนี้ตึงมือว่าสั่นพี่น้องคือสิใหญ่ รุ่นจ้ารุ่น โอ้ โอ้
ตึงมือตัวนี้ตึงมือ
ปาด อุ้ยตึงอีหลีพี่น้องเบิ่งแน่พุ่น อุ
อืม้
ย
ตึงมือตึงมือ
ปลาเก่งไงสดๆเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ มาด
โอ้ย
จับได้บ่
หยุดหยุดหยุด หยุด
เอ้
อึ๊บ
ยอ้ายโชว์แน่โชว์แน่อุ้ย ตัวใหญ่คัก <laughs> มาแล้วมาแล้วตัวใหญ่มาหอดแล้ว
มาแล้ว
<laughs> หมานหมานหมาน อ่ามาอีกแล้วจ้า มาอีกแล้วมาอีกแล้วปลาเก้ง
เริ่มมาเรื่อยๆแล้วแดดออก
อ่าเริ่มมาแล้วตัวงามๆ อืม สุดยอดเลย
ใส่ ใส่
เอาลงไปข้าวเดียวกินเลย
อุ้ย อะเย้
โอ้ย <laughs> ปลากระแยงจะได้มากินให้อ่ะ
อะเย้
เอ้ยน้ำพ่อมันกินเร็วเหรอแม่เนาะ
กินเร็วเนอะเออ
อืม
รออยู่ติ
ว่าได้เป็นปลากระแยงอืมกินเร็ว
ไว้ครับ
อืม มาอีกแล้ว
อืม น้อย
คืออือ <laughs> คืออือ
ตัวน้อย
<laughs> ตัวหน่อย อ่าตัวน้อยก็บ่เป็นหยังเอาคือเก่า
ดึงหน่อย
<laughs> ตึงอีกแล้วจ้าพี่น้อง ตึงมือนี่แสดงว่าสิต้องตัวใหญ่เลยพี่น้องมาลุ้นเด้อบัดนี้
มือตึงมือ
ลุ้นน้ำกันตึงมือเพิ่นว่าบ่าวเตียว่าตึงมือตึงมือ ตึงมือตึงมือโอ้โหตึงอีหลี <laughs> ตึงอีหลีพี่น้องอุ้ย
อีหลี
พูนนะ
เป็นไง ตึงมือ
โตใหญ่เลย ตึงมือตึงมือโอ้สุดยอดเลย เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
นั่นนั่นก็กิน
นั่นโอ้ยเอาอีกแล้วขั้นนี้ก็กินอีกแล้วนี่
เอาเดี๋ยวเอาเป็นโตเป็นโตก่อน
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสองกินทั้งสองขั้นเลยพร้อมกันเอาเอาตัวนี้ก่อน
เอาตัวนี้ก่อน
โอ้ อย่าฝ้าวเด้อตัวนั้นถาก่อน กินเงี้ยถาก่อนเด้อ เดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อน
ยังบ่ตัวนั้นยังอยู่
ยังยัง เป็นสีดึงดึงอยู่ เอาเอาตัวนี้ขึ้นมาก่อน นี่นี่อยู่อยู่อยู่ตัวนี้ก็อยู่แล้วนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทันกันบ่
คือพันกันบ่ บ่นะ
กันอยู่ แต่ว่าก็มีปลา
นี่โอ้พันกันอยู่แต่ว่า
แม่นบ่
แม่นบ่คือมัน
ปลาคนละตัวติ
คือแม่นมันดิ้นย้อนว่ามันพันกัน
เอาปลาก่อนอื้อ
อ่ะเบิ่งเบิ่งมันสิแม่นบ่คือมันเป็นย้อนมันพันกันบ่
เอา
กินนำนำแท้น้อคือแท้น้อ เอาท่านบ่ปั่นเงียน้ำบ่ท่านเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย
นี่ข้างโค้งแล้วเด้
<laughs> เบ็ดข้างโคกแซวแล้วปั่นเงียบ่ท่านแล้วพี่น้อง เอา มาคักๆเบิ่ง
มันพันกันกับขั้นนั่น
อ่าเขาก็กินบ่อิ่มบ่แล้ว ให้พักยกก่อน
ลงหลายขั้นทีเดียวขึ้นอยู่
เอาขึ้น ลงหลายขั้นหลายก็เอาบ่ท่านเนี่ย อืม
ตัวใหญ่
มา มาอีกแล้วมาอีกแล
สม้ควร
ว อืดอ่าสวยๆคือเก่าจ้าโอ้
โอ้ย
ยมาหากล่องแล้ว
<laughs>
มาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาเอาท่านบ่เจ้าวันนี้ลงเบ็ดหลายๆสี่ห้าขั้น เมือง อืมมาอีกแล้วมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ มา อ
เออ เอือพอสมควรอยู่
ดมา มาอีกเรื่อยๆจ้า <laughs>
ถ้าหลุดแล้ว
ว่าแม่นบ่ยัง <laughs>
เออ ที่เขาตีลงคือบ่ของใหม่
อ่า
ใหม่ไหลมาบ่
อืม
สงสัยใหม่มันไหลมา ถึงอยู่เด้
อืม มาเลยตึงๆนี่มัก มักแต่ตึงๆนี่ล่ะ <laughs> มักแต่ตึงๆนี่ล่ะมาเลย
เออ พอสมควร
<laughs>
ติดอยู่ หากบ่ตึงปานใดวะ
ตัวบ่ใหญ่เออ
นั่น เงียบ่ทันได้ไปไสมาไสเลย
<laughs> กำลังเอาลง
กำลังเอาลง โอ้ยมันบ่แม่นปลาอันนี้
ปลาหยัง
นั่นน่ะ
โอ้ยปลาย้อน
ปลาย้อน เพราะมันดึงค่อยๆไหม
เออ ปลาย้อนปลาย้อนอืมตัวงามอยู่
ย้อนหลังเขียว
อืมเอาเอาเอาวางไว้กระแยงหน่อยบ่เอาไปห้อยไว้เบิ่งเบิ่งคือว่าเอามาทางพี่
เอาไปก่อนตัวนี้เอาไป
<laughs> ปลาอะไรสิหลุดโอ้ย ก็บ่เอาขึ้นมาทั้งโขกเด้ปลาก็ได้ห้อยไว้อยู่น้ำน้ำต้องแรง
ยังบ่
เฝ้าไปเอาขั้นนั้นซะแล้ว โอ้
เฮ้ยมันเบาเถอะ มันรุดแล้วจิ
หืม
บ่ดิ้นโอ้ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่
<laughs>
จริงๆเด้
โอ้ทิ่มเบ็ดขั้นนี้เลย ไปเอาขั้นใหม่เสย
โอ้ยตัวใหญ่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 
ตัวใหญ่ตัวใหญ่อีกแล้วตัวใหญ่อีกแล้ว เอามามาลูกมา มาลูกมาเออ <laughs> โอ้ย ปาด
อืดปลาไหม
โอ
อืด้ปลาไหมคุณน่ะ
ย สว้ยคักเลย
เอ ย ตึงตึงมือเบื้องต้นนั่นก็เลยหอยอยู่
เออ ถิ่มตัวหน่อยไปเอาตัวใหญ่เด้อบานพี่น้องเอ้ยพูดน่ะเอ
อืม ใหญ่ครับให้ญ่
ย ผู้แม่ตัวน้อยหอยต้องแรงอยู่พุ่น <laughs> ไปเอามันมาสิตกน้ำนั่น <laughs> เออเอาขึ้นมาได้ไหม ขะแยงหน่อยนี่โอ้ยเว้ย
ปรากฏปรากฏ
โอ้ปรากฏบ่
อืมนึกว่า
ใช่ โอ้ปรากฏอีหลี <laughs> ว่าเป็นปลากระแยงปรากฏน้อยนั่น อืมเด็กก็มาอยากมาติดเบ็ดเนาะ อืม เบิ่งผลงานของเฮาจ้าหมานอยู่จ้าพี่น้อง สดๆเลยจ้า เต้นดงเดงดงเดงเลย อืมหมานตัวใหญ่ๆงามๆจ้า สำหรับคลิปนี้สาวนางขอขอบคุณพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกคอมเมนต์จ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า